โปรโมชั่นดาวน์ 5 บาทนะคะ วันนี้พบกับ Ford Ranger เครื่อง 2.2 กันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองนะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ Ford Ranger สีดำนั่นเองนะคะ เป็นตัวแคปค่ะ สามารถเปิดแคปได้เลยนะคะ กระจังหน้าคือสวยมากๆ ตัวนี้จะได้ล้อเดิมจากโรงงานนะ ภายในที่ลูกค้าจะได้เลยพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ นี่เลยพวกชุดเครื่องเสียงต่างๆนะคะ แบบน้องแบบสวยมาก ตัวนี้ได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เบาะของเราก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบสวยๆกันเลยค่ะ นี่เลย ในส่วนของตัวเพจรถนะคะ จะอยู่ที่ประตูแคปนั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ห้องเครื่องยนต์อันนี้นะคะ ก็จะได้เครื่องขนาด 2.2 นั่นเองนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวมอกนะคะ นี่เลย แล้วก็ระบบเบรก ABS นะคะ นี่ สวยมาก แล้วก็ได้สภาพห้องเครื่องยนต์ที่ใหม่มากๆเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำนะคะ อันนี้จะได้ในส่วนของฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ แล้วนี่เลยนะคะ ฝากระโปรงของรถคันนี้คือยกใช้งานได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ เพียงแค่กดตัวนี้นะคะ แล้วก็ดันขึ้นนิดหน่อย ฝากระโปรงนี้ก็จะยกขึ้นเองเลยนะคะ นี่เลยไม่ต้องแบบค้ำตั้งไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจ Ford Ranger คันนี้นะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาท เป็นเครื่อง 2.2 นะคะ แถมรถยังปีใหม่ด้วยนะคะ สนใจก็สามารถคอมเมนต์เบอร์โทรด้านล่างให้เราได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นดาวน์ 5 บาทค่ะ